คุณครับ
ผมสั่งชาผลไม้เยอะมาก
อ๋อจริงเหรอ
ใช่
เออพี่พี่บาสล่ะ
ก็สั่งน้ำมาเลี้ยงพี่ๆในกอง
อ่า
อ่านะคะพอแบบเรามีพลังแล้วเราก็สามารถที่จะเล่นซีรีส์มาออกอีเวนต์ให้กับแฟนๆเนี่ยได้มีความสุขกันเหมือนกับ mission ที่ผ่านมาค่ะปลดล็อกไปอีก mission หนึ่งนะคะ สามสิบเค ค่ะเล่น challenge เธอทำหน้าฉันทำเสียง เป็น challenge ง่ายๆให้หายใจ
อ่า
เคยเล่นไหมคนหนึ่งทำหน้าคนหนึ่งทำเสียง
จริงๆเราได้ เล่นไปแล้วนะครับ
เฮ้ยจริงเหรอแต่เราจะแบบว่าเล่นใหม่
ใช่ และออก
บนเวทีใหม่
ถูก
เอาแบบว่าเล่นกันแบบนี้ MAXKY จะเป็นหน้าหรือเป็นเสียงก่อน
ผัดกันคนละทีแล้วกัน
ใช่อ่ะคุณจะเป็นเสียงก่อนไหม
เป็นเสียงก่อนก็ได้
อ่ะงั้นบาสทำหน้ามองไปที่กล้องค่ะ
ให้บาสทำหน้า
เออ เออต้องต้องฟังเสียงก่อนฟังเสียงก่อนเราต้องฟังเสียงก่อนไงเออเราต้องฟังเสียงก่อนเสียงเสียงที่
จะได้
MAXKY เรียกคือเสียงนี้ค่ะ
เฮ้ยต้องทำหน้าก่อน
เอาเราทำหน้า
หน้าก่อน
ต้องทำหน้าก่อน
ก่อนเหรอโอเคทำหน้าก่อนก็ได้
ผมต้องเลือกหน้า
ใช่เลือกหน้า
อ่ะ สามสองหนึ่งบัส
อ๋อ
โอเคได้หน้าแล้วอยู่ที่เสียงแล้วเสียงของคุณกล้องเตรียมจับ
หน้าละ
รวมถึงแฟนๆเตรียมแคปและอย่าลืมติดแฮชแท็กเราถ้าอยากปลดล็อก mission ต่อไปถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งบาสมองกล้อง สลับกันสลับกันสลับกัน
อ๋อโอเคครับ
ตามพี่นะ
ถ้าพร้อมแล้วหน้าที่ MAXKY เลือกคือ ขออีกรอบหนึ่งสามสองหนึ่ง อ่า
อ่า
ได้แล้วไหม
เต็มที่
บัสคิดแล้วนะ
อ่า
ถ้าพร้อมแล้วบัสสาม สองหนึ่ง action
พอได้ไหมฮะ
ไม่ได้ขอขออีกรอบหนึ่งได้ไหมขออีกรอบหนึ่งได้ไหม
ได้ พอได้ไหม เอาขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง
สามสองหนึ่ง action MAXKY บา
อะไรอะไรอะไรไงเออ
สังเกตได้ตั้งแต่รู้จัก MAXKY มาก็ไม่คิดว่าเขาจะแบบเออแต่ก่อนก็เป็นหนุ่มสุขุมสนุกสนานตอนนี้ก็คือมีเด็กอะเนาะมีเด็กอยู่ด้วย มีเด็กอยู่ด้วยก็ น่ารักขึ้นทุกวัน
พี่ชม
ชีชม
ชม
ชีชมโชว์ชีชมโชว์
พี่ทวนพี่ทวนคะแนนได้ไหม
อ่า
ขออนุญาตทวนคะแนนของเกมที่ผ่านมานะคะตอนนี้บาสได้ไปสิบคะแนน
ครับผม
MAXKY ได้ไปยี่สิบคะแน
อ่า
น
แน่นอนเกมผมก็ได้คะแนนเยอะ
เออเฮ้ยแต่จะบอกเลยว่าไม่คุณไม่ควรแพ้ เพราะว่าถ้าคุณแพ้เนี่ยเรามีบทลงโทษเรายังเหลืออีกหนึ่งเกมที่จะเล่นกัน
นี่เหมือนลงโทษมาตลอดเลย
แต่เชื่อเหอะอย่าแพ้
โอเคครับไม่แพ้ครับ
เพราะอย่างที่บอกไปว่าอยากบอกอะไรกับแฟนๆไหมที่แบบจัดจานไลฟ์ตามใจคุณได้ขนาดนี้
นี่ผมตามใจพวกคุณหมดเลยนะเนี่ยถูก
เออ
ผมก็ไม่รู้ว่าเกมนี้คุณไปสรรหามาจากไหนกันจริง
เออ แฟนๆขอโหวตมานะ
อ่าผมก็เลยแบบว่าชอบมากเลยเกมนี้ใช่
เออ นะแล้วบาสล่ะยังไงจัดจานไลฟ์ตามใจคุณขอโหวตมาให้คุณเล่นเกมสามสี่เกมนี้มาสนุกไหมแฟนๆเลือกให้
ไม่ต้องบิน
<laughs> ไม่ต้องมีอะไรไม่ต้องมีอะไร
ไม่รู้แล้วมีมีแค่แล้ว
เอาได้แค่นี้เออเออ
สนุกครับสนุกสนุกสนุกมาก
สนุกสนุกนะคะแต่อย่าลืมว่าเรายังมี mission ที่อยากจะปลดล็อกนะคะ ห้าสิบ เค นะคะเราจะสลับบทบาทซีนนั่งเก้าอี้นะในเรื่องเพราะรักนะคะเพราะรักนำทางของเรา
อ่า
อืม เออเฮ้ยมันเหมือนแบบ feel feel อยู่แบบคาวบอยเรา
ใช่
คือคือคืออันนี้คือเดี๋ยวเราจะมีการโชว์กีตาร์กัน
เดี๋ยว นั่งแอคเฉย
เฮ้ยโชว์กีตาร์ไงโชว์กีตาร์
อ๋อโชว์
และนี่คือโชว์กีตาร์และนี่คือโชว์กีตาร์ของแม็กกี้ค่ะ
โชว์
ตื่นเต้นเลย
โชว์กีตาร์นี่
ไปที่
<laughs> เอาล่ะแฟนๆอย่าลืมนะคะ ห้าสิบ เค ของเรากำลัง mission ของเราอยากให้เล่นกันแบบในช่วงต่อไปด้วยเลยแฟนๆต้องแบบว่าติดแฮชแท็กนะอย่าลืมติดแฮชแท็กนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเล่นเกมต่อไปกันดีกว่า
ได้
แฟนๆค่ะเกมต่อไปนี้สนุกกันอย่างแน่